ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน31ด้วยนะคะ
อุ๊ยสุดสนุก
จริงไหมเขาบอกว่าหนูจะซื้อปืนต่อ
จะไปซื้อปืนอะไรทุกวันนี้เขายังชวนกันปลูกผักเล่นอะไรกันอยู่เลยเฮเดอะไรอย่างเงี้ย
รอเล่นเฮเดเหรอ
เล่นเฮเดค่ะ
ใครเป็นคนชวนใคร
พี่ทอยเป็นคนชวนหนูเป็นคนชวนหนูเล่น
สายนั้นเขาเล่นเฮเดเหรอ
หนูก็งงตอนแรกชวนหนูแบบผิงเล่นเกมกันหนูก็แบบอ่ะ ROV PUBG แน่ๆเฮเดให้หนูโหลดเลยหนูก็ฮะพี่ขออีกทีนึงพี่แบบให้หนูเล่นเกมอะไรนะเฮเดปลูกผักมาปลูกผักแล้วก็เดี๋ยวพี่ส่งตะปูให้นะอย่างเงี้ย หนูก็เออเล่นเล่นเล่น
ไอ้ทอยนี่มันออกสไตล์ไหนวะ ชีวิตจริง extreme มากนะยิง
มันคาดไม่ถึงอ่ะ
ใช่
ปืนเล่นเซิร์ฟ
แต่ต้องบอกว่าผิงผิงเนี่ยคือถ้าทอยชวนเล่นอะไรเขาเก่งมากยิ่ง skill การคีบตุ๊กตา
ไอ้ตู้เนี่ยนะ
ตู้
หนูคีบเก่งเหรอ
คีบพอได้ค่ะพี่แต่ว่าพี่ทอยเขาคีบไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆพี่
เราไปคีบกันที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเราไปคีบ
อันนี้อยู่ในซีนค่ะอยู่ในซีนแล้วในละครีค่ะใช่
อ๋ออยู่ในซ นในละคร
ก็คือต้องมีฉากแบบไปคีบตุ๊กตาด้วยกัน
ใช่ แบบ เกาหลีน่ารักน่า
กุ๊กกิ๊กน่ารัก
แล้วเรามีทริคไหมในการคีบตุ๊กตา
รัก คือหนูไม่มีทริคนะแต่หนูอะเคยเห็นว่ามีคนบอกว่าเทคนิคก็คือไอตัวมันเรียกว่าอะไรคะตัวคันโยกอะ ก่อนที่เราจะเอาลงอะเราต้องโยกมันแรงๆอย่างเงี้ย
เหวี่ยงเหวี่ยง
แล้วก็ปับ
มีคนบอกอย่างนี้เหมือนกัน
มันเหมือนเป็นการชาร์จพลังอะค่ะเหมือนดราก้อนบอลอะที่แบบ แล้วก็อย่างเงี้ยเข้าใจไหมพี่อย่างเงี้ย
ผิงผิง
คะ
เราปกติใช่ไหม
หนูดู
เริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วค่ะ
หนักไปทางการ์ตูนนะเราเนี่ย
คือเข้าใจเลยอะคือเข้าใจเลยว่าทำไมคู่เขาถึงแบบตีกันเพราะเขาเหมือนเด็กผู้ชายทั้งคู่นะ
ใช่นี่เขามีความแมนๆนะเขาก็แบบแนวแบบสายหยอกชวนเล่น
แต่งงไหมมันแมนอย่างเงี้ยสายมันแมนอย่างเงี้ยเปิดร้านทำเล็บจ้ะ
ใช่ค่ะเปิดกับคุณแม่ค่ะชื่อซาลอนเดเอล่าค่ะแล้วก็มีทำเล็บทำผมแล้วก็ต่อขนตาแล้วหนูก็มีแบบมี paint ลายช่วงแรกๆที่แบบที่เพิ่ง renovate ร้านเสร็จเนี่ยหนูก็จะเป็นคนเข้าแบบไป paint ทำแบบแล้วก็ลง IG
ร้านชื่ออะไรคะเนี่ย
ซาลอนเดเอล่าค่ะ
อยู่แถวไหนคะ
อยู่แถวถนนนางลิ้นจี่ค่ะแถวเย็นอากาศ
เย็นอากาศ
ใช
อันนี้
่
เรามีอินสตาแกรมไหมเผื่อว่าคนเข้าไปดูงานก่อนไง
ได้เลย
เวลาเราดูร้านเลย
มีค่ะซาลอนจุดเดอจุดเอล่าค่ะ
กลับมาที่เรื่องละครดีกว่า
ครับผม
เรื่องละครเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นละครที่เนื้อหาเข้มข้นแล้วก็มีเพลงอยู่ในละครด้วย
หนูมีร้องเพลงไหม
ใช่ มีร้องเพลงค่ะร้องเยอะมากคือตอนแรกที่ได้บทมา13ตอนแรกหนูร้องไปประมาณ7เพลงซึ่งหนูแบบไม่เอาพูดก่อนว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยร้องเพลงออกสื่อมาก่อนตั้งแต่แบบเกิดมารู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่มั่นใจในการร้องเพลงรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราร้องเพราะหรอเราร้องไปจะดีหรออย่างเงี้ย
จริงๆต้องให้คนอื่นฟังและตัดสินว่าเราร้องได้ไม่ได้บางทีเราฟังเอง
จริง
ใช่
เราแค่ไม่มั่นใจ
ใช่แล้วพอมาออดิชั่นละครเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเลยที่หนูแบบร้องเพลงต่อหน้าพี่ๆที่มาดูมีพี่ป้อนพี่กิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาดูหนูก็
พุ่มกับใช่ไหม
อ่ะลองสักครั้งนึงว่าแบบลองหลุดจาก safe zone ตัวเองดูแล้วก็อ่ะลองปรากฏว่าเออมันก็ได้หรือเปล่านะอาจจะได้หรือเปล่านะ
มันก็ต้องได้สิไม่งั้นไม่ได้ถึง7เพลงนะถูกไหม
แล้วเรามาเล่นละคร่เรื่องนี้เขาต้องมองแล้วแหละว่าเอาไปทำงานได้
ใช
ใช
ใช่แต่พอ่เล่นละครเรื่องนี้ค่ะก็หนูก็มีไปเรียนร้องเพลงเพิ่มแต่ละเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าตอนนี้กลายเป็นว่ารู้สึกว่า
จริงๆ
happy กับการร้องเพลงมากขึ้นเหมือนเรามั่นใจในการร้องเพลงมากขึ้น